ถึงเวลานักการเมืองรากตั้งหรือว่าสวนะครับที่วันนี้นะครับเรียกว่า ประชาชนความรู้สึกของประชาชนนะครับบอกว่านักการเมืองรากตั้งหรือว่าสวพวกนี้นะครับไม่เห็นหัวประชาชนนะครับไม่เคยนะครับเคารพฉันทามติของประชาชนล่าสุดนี้บอกได้เลยครับว่ามีข่าวดีที่ทำให้ประชาชนทุกคนต้องได้เห็นแน่ๆนะครับนั่นก็คืออดีตนะครับคณบดีนิตินะครับมทเนี่ยนะครับร่าชื่อเอาผิดนะครับ235 สวข้อหาหนักไม่โหวตพิธา ตามฉันทามติล้มล้างการปกครองโอ้โหนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านะครับข้อหาล้มล้างการปกครองนี่เป็นข้อหาหนักนะครับเป็นข้อหาหนักวันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนทุกคนคงจะไม่ทนนะครับและหลายๆคนนักวิชาการนะครับนักวิชาการเองนะครับแล้วก็เป็นถึงคณบดีด้วยนะครับเป็นถึงคณบดีเป็นอาจารย์ที่สอนกฎหมายหลายๆคนนะครับก็ออกมาถึงเรื่องนี้ว่าสิ่งที่สวทำหรือนักการเมืองนะครับรากตั้งโดยนะครับคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับที่ได้ออกมาเนี่ยทำแบบนี้นะครับมันเป็นคือการล้มล้างการปกครองหรือเปล่านะครับล้มล้างการปกครองหรือเปล่าต้องบอกเลยครับว่างานนี้ ออกมานะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการอย่างมากนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับอย่าให้สวเหล่านี้นะครับที่มาจากการนะครับเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้งนะครับของคณะรัฐประหารแล้วมามีอำนาจเหนือประชาชนจะสั่งให้นะครับรัฐบาลนะครับไปทางไหนก็ได้รัฐบาลทำอะไรก็ได้หรือต้องการให้รัฐบาลเป็นตามที่พวกเขาต้องการวันนี้ประชาชนไม่ยอมกับเรื่องนี้แน่นอนซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่านะครับอดีตคณบดีนิตินะครับมทเนี่ยร่าชื่อเอาผิดนะครับ235 สวข้อหาหนักไม่โหวตพิธาตามฉันทามติล้มล้างการปกครอง อดีตนะครับคณบดีนิติมทนะครับร่าชื่อเอาผิด235 สวไม่โหวตพิธาตามฉันทามติขัดนะครับมาตรา 49 นะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับล้มล้างการปกครองเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมนายมนัสนะครับทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือมทนะครับให้สัมภาษณ์กับมติชนว่าขณะนี้ตนอยู่ในระหว่างการรวบรวมรายชื่อนักวิชาการนะครับเพื่อยื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุดขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้สมาชิกวุฒิสภาเลิกการใช้นะครับสิทธิการลงมติอันเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พร้อมกันนั้นนะครับจะแนบ 1 บันทึกข้อตกลงความเข้าใจ MOU นะครับของพรรคการเมือง 8 พรรคและ 2 รายชื่อสมาชิกวุฒิสภาที่ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการทั้งนี้โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับโดยปรากฏว่าจากการที่รัฐสภาได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เพื่อ ลงมติให้ความเห็นชอบผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้มีสมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งใช้สิทธิออกเสียงลงมติเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นข้อห้ามตามบทบัญญัติมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 รัฐธรรมนูญโดยมีข้อกฎหมายข้อเท็จจริงและเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. มาตราที่ 49 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 บัญญัติว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้นะครับผู้ใดทราบดีว่าการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิ์ร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอหรือไม่ดำเนินการภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่รับคำร้องนะครับที่ได้รับคำร้องขอผู้ร้องขอจะยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นะครับคือยื่นตรงเลยก็ได้นะครับแต่นะครับก็คือตอนนี้ไปยื่นที่อัยการสูงสุดก่อนและให้อัยการสูงสุดดำเนินการภายใน15วันถ้าไม่ได้ดำเนินการนะครับผู้ร้องเนี่ยก็คือจะยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้นะครับการดำเนินการตามมาตรานี้ไม่กระทบต่อการดำเนินคดีต่อผู้กระทำนะครับการตามวรรคหนึ่งก็คือเนี่ยหนึ่งก็คือการดำเนินการครั้งนี้นะครับไม่เกี่ยวกับดำเนินคดีอาญานะมีการดำเนินคดีอาญาอีก ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญนะครับทุกฉบับรวมทั้งฉบับที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 จะมิได้ให้ความหมายของคำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยไว้โดยตรงแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่านะครับตามหลักวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับความหมายถึงระบอบการปกครองที่อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรทั้งหลายรัฐธรรมนูญนะครับ2475นะครับมาตรา1และการปกครองโดยเสียงข้างมากของประชาชนที่เลือกตั้งนะครับผู้แทนราษฎรเข้ามาทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองแทนตนในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งความหมายดังกล่าวนี้มีในนะครับปรากฏอยู่ในมาตรา 159 วรรคท้ายของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันที่บัญญัติว่ามติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผยและมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรและในกรณีที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 151 วรรคที่ 4 ที่บัญญัติว่ามติไม่ไว้วางใจต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร 2. ในการเลือกตั้งทั่วไปในครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีสมาชิกได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 116 คนนะครับสามารถรวบรวมเสียงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอื่นรวมกันเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้จำนวน 252 คนจากจำนวนที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ500 คนจึงได้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ได้มารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนพรรคอื่นๆที่รวมตัวกันเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับให้ได้รับตำแหน่งนะครับตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากการประชุมสภาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2562 เพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีผลการลงมติปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับการนะครับลงมติให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยได้รับคะแนนเสียงจากสภานะครับสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 251 เสียงงดออกเสียง 1 คนนะครับจากสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 249 เสียงซึ่งคิดเป็นร้อยละ 99.6 ของจำนวนสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด 250 คน ทั้งนี้โดยสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าวได้ให้เหตุผลว่าการลงมติให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการปฏิบัติตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับการลงมติด้วยเสียงข้างมากจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากการลงมติของสมาชิกสภาทั้งสองนะครับสองสภาเลือกบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคการเมืองได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 เป็นครั้งแรกเพราะไม่เคยมีรัฐธรรมนูญฉบับใดที่มี อยู่นะครับก่อนหน้านี้มีบทบัญญัติเช่นนี้การลงมติเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันโดยถือเอาเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาลงมติจึงถือว่าเป็นประเพณีการปกครองนะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะตามนัยยะมาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน 3นะครับต่อมาเนี่ยในการเลือกตั้งนะครับทั่วไปเมื่อครั้งที่27เมื่อวันที่14พฤษภาคม256ที่จัดให้มีการเลือกเนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกาให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรชุดก่อนเมื่อวันที่20มีนาคม2566ซึ่งจากผลของการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ประกาศเมื่อวันที่19มิถุนายน2566ปรากฏว่าสมาชิกพรรคก้าวไกลได้รับการคัดเลือกนะครับการคัดเลือกตั้งมากที่สุดจึงได้เป็นผู้นำในการรวบรวมเสียงข้างมากเพื่อจัดตั้งรัฐบาลตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยปรากฏว่าพรรคก้าวไกลสามารถเชิญชวนให้พรรคการเมืองอื่นๆ7พรรคเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้โดยรวบรวมเสียงจากสมาชิกพรรคต่างๆที่ได้รับการเลือกตั้งได้จำนวน312คนนะครับเกินฝ่ากึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด500คนโดยได้มีการลงนามนะครับในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือว่า MOU ของพรรคการเมือง8พรรค 8 พรรคเพื่อเป็นหลักฐานแสดงความจำนงที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันไว้ด้วยนะครับเอกสารแนบตามที่ส่งมาด้วยหนึ่งก็คือมีการแนบเอกสารไปด้วยนะครับข้อที่4ครับต่อมาเมื่อวันที่13กรกฎาคม2566ได้มีการประชุมรัฐสภาเพื่อลงมตินะครับเลือกบุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา272ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560โดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งได้รับคะแนนเสียงสูงสุดจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่14พฤษภาคม 2566ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพียงคนเดียวผลการลงมติปรากฏว่านายพิธาได้รับคะแนนเห็นชอบ324ซึ่งไม่เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาทั้งสองสภารวมกันทั้งหมดจำนวน749คนนะครับโดยปรากฏว่ามีสมาชิกวุฒิสภาลงคะแนนให้ความเห็นชอบให้กับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพียง13คนได้แก่นะครับศาสตราจารย์ เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์นะครับตันติสิริลินนะครับพันตำรวจเอกจตุรงค์วิทย์ ภูมิมานะครับนายเฉลาพวงมาลัยนะครับนายซากีพิทักษ์คุมพลพลตำรวจโท ณัฐวัฒน์รอดบางยางนางประภาสีสุจันทบุตรนะครับนายพิสารนะครับมานวนัทนะครับนายพีรศักดิ์พอจิตนายมนเทียนบุญตันนายวันชัยสอนสรินายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์นายสุรเดชจิรัฐิเจริญนะครับนายแพทย์อัมพลจินดาวัฒน์นะครับนอกจากนี้มีสมาชิกวุฒิสภาที่ลงมติไม่เห็นชอบ34คนงดออกเสียง 159 คน งดออกเสียงในฐานะประธานวุฒิสภา1คนไม่เข้าประชุม43คนซึ่งแม้สมาชิกวุฒิสภาที่งดออกเสียงและก็ไม่เข้าประชุมจะมีมตินะครับ จะมิได้ลงมติเห็นชอบด้วยแต่จากพฤติกรรมดังกล่าวนะครับย่อมแสดงให้เห็นได้ว่ามีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงนะครับการลงมติเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เท่ากับเป็นการลงมติไม่เห็นชอบนั่นเองรวมเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ถือได้ว่าลงมติไม่เห็นชอบจำนวน235คนดังมีรายชื่อตามเอกสารที่แนบส่งมาด้วยอันที่2ก็คือส่งไปด้วยนะครับให้อัยการงานนี้บอกได้เลยครับว่าหนัก โดยในการอภิปรายก่อนการลงมติมีสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคนได้อภิปรายไม่ยอมรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ซึ่งชนะการเลือกตั้งได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดและสามารถเชิญชวนนะครับให้พรรคการเมืองอื่น7พรรคมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยรวบรวมเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนรวมกันได้ถึง312คนนะครับซึ่งเกินฝ่ากึ่งหนึ่งที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด500คนและได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจหรือ MOU เป็นหลักฐานแสดงความจำนงที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันไว้ด้วยก็ตาม โดยการอภิปรายส่วนใหญ่นะครับโดยการอภิปรายส่วนใหญ่เป็นการหยิบยกประเด็นขึ้นมากล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคมีพฤติกรรมไม่จงรักภักดีและเป็นการล้มล้างนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะได้เคยเสนอร่างนะครับพระราชบัญญัติแก้ไขนะครับเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เกี่ยวกับความผิดหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและยังคงประกาศเป็นนโยบายพรรคก้าวไกลในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งไว้อย่างชัดเจนว่าจะเสนอแก้ไขกฎหมายดังกล่าวทั้งที่การเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารและเป็นสิทธิ์โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายของสภาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติที่จะเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายใดๆได้ตามครรลองคองธรรมของการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีรัฐธรรมนูญกำหนดไว้การอภิปรายในลักษณะดังกล่าวจึงมีในที่ชัดเจนว่าผู้อภิปราย ไม่ยอมรับว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองบ้านเมืองเป็นอำนาจของประชาชนที่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เข้ามาทำหน้าที่แทนในฐานะสภาผู้แทนราษฎรซึ่งหลักการดังกล่าวนี้เป็นที่รู้โดยทั่วกันว่าคือหัวใจหลักและแก่นแกนนะครับของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแสดงว่าผู้อภิปรายไม่เคารพหลักการของระบอบประชาธิปไตยนะครับเช่นว่านี้นะครับและเห็นว่าตนเองอยู่ในฐานะที่มีอำนาจเหนือฝ่าอำนาจประชาธิปไตยของประชาชนที่สามารถลงมติล้มล้างมตินะครับมหาชนที่แสดงผ่านนะครับการออกเสียงเลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 256 ได้โดยอ้างเอาความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาสถาปนาความมีอำนาจเหนือของตนในการไม่ยอมรับการตัดสินใจอันเป็นเจตนารมณ์นะอันเป็นเจตนารมณ์ของประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับฝ่า 27 ล้านคนรายละเอียดทั้งหมดของการอภิปรายปรากฏนะครับตามบันทึกการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 256 และขออ้างเป็นพยานหลักฐานสนับสนุนคำร้องนี้ด้วย การกระทำของสมาชิกวุฒิสภาในการอภิปรายนะครับดังกล่าวนะครับย่อมเป็นการแสดงโดยนะครับชัดเจนว่ามิได้ยึดมั่นและทำลงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยและมีเจตนาล้มล้างอำนาจอธิปไตยของประชาชนซึ่งเป็นหลักการอันเป็นหัวใจสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญนั่นเอง ดังนั้นการที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวน 235 คนปฏิเสธไม่ลงมติเห็นชอบให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นมติของประชาชนเสียงข้างมากที่ออกเสียงเลือกตั้งพรรคก้าวไกลให้ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงสูงสุดจึงถือได้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นและถึงแม้ว่าสมาชิกวุฒิสภาจะมีเอกสิทธิ์ในการออกเสียงลงคะแนนตามบทนะครับตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 272 โดยไม่อยู่ในความผูกพันแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 114 ก็ตามแต่ก็มิได้หมายความว่าจะสามารถใช้เอกสิทธิ์ดังกล่าวอย่างใดก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการออกเสียงลงมติที่ไม่ยึดตามประเพณีปฏิบัติของตนเองเมื่อปี 2562 ซึ่งถือเอาเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาลงมติเลือกบุคคลนะครับให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ตามบทบัญญัติมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน การลงมติของสมาชิกวุฒิสภา 235 คนดังกล่าวเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 256 จึงมีลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามใน ตามในมาตรา 49 แห่งนะครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ข้าพเจ้าและผู้ร่วมลงนามคำร้องนี้ในฐานะประชาชนคนไทยผู้ได้ทราบการกระทำของสมาชิกวุฒิสภาดังกล่าวข้างต้นซึ่งเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับตามในมาตรานะครับ49 แห่งรัฐธรรมนูญนะครับฉบับปัจจุบันจึงขอให้ท่านอัยการสูงสุดได้โปรดนะครับร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งยกเลิกลงมติเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 256 ของสมาชิกวุฒิสภา 235 คนดังกล่าวมีรายชื่อตามเอกสารที่ส่งมาด้วย 2 อันมีลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและ 2 อันมีลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และสั่งให้รัฐสภาจัดให้มีการประชุมใหม่เพื่อลงมติให้ความเห็นชอบแก่ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ต่อไป นายพนัสกล่าวต่อว่าขณะนี้มีนักวิชาการหลายคนร่วมลงชื่อแล้วอาทิศศาสตราจารย์พิเศษชาญวิทย์เกษตรศิริ อดีตอธิบดีมท.และอีกเยอะแยะและคาดว่าจะยื่นหนังสือได้ต้นเดือนสิงหา66นี้อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ต้องการดำเนินการดังกล่าวด้วยสามารถคัดลอกเนื้อหาและนำไปยื่นได้ด้วยตัวเองนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจำได้ไหมครับว่าถ้าใครติดตามผมและเป็น FC ผมเคยพูดเสมอว่าวันนี้นะครับถ้าสวไม่ยอมโหวตตามมติเสียงของประชาชนจะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือเห็นหรือเปล่าครับว่าวันนี้นะครับมีนักวิชาการและนะครับอาจารย์หลายๆคนได้ออกมาบอกแล้วว่านะครับถ้าไปขัดขวางเท่ากับเป็นการลบล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งถ้าตามนี้นะครับเท่ากับว่าเมื่อวันที่ 13 ที่ลงมติเอาไปยกเลิกนะครับใช้ไม่ได้นะครับเท่ากับคุณพิธาอาจจะต้องได้กลับมาเป็นนายกใหม่และที่สำคัญนะครับเมื่อมีการขัดขวางนะครับล้มล้างระบอบการปกครองแบบนี้ก็ต้องโดนดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับว่านะครับก็ต้องมีการไปร้องต่อครับไม่ใช่ร้องจบแค่นี้อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับและก็ยังมีอีกผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้สวทำอะไรไว้อย่าคิดว่ารอดประชาชนอย่างพวกเราไม่อดทนนะครับกับสวเหล่านี้เพราะสวเหล่านี้นะครับโดยแต่งตั้งมาโดยคณะรัฐประหารแต่วันนี้กำลังจะมาขัดขวางระบอบประชาธิปไตยจากการเลือกตั้งของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่ามันเท่ากับเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่แหละครับคือสิ่งที่ณตอนนี้ถ้ามีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับเรื่องนี้ต้องติดตาม และเป็นสิ่งที่ประชาชนอย่างผม และผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนต้องการที่จะเอาผิดสวเหล่านี้ เพราะสวเหล่านี้ไม่เห็นหัวประชาชนดูการให้สัมภาษณ์ ดูการที่ออกมาบอกเหมือนกับประชาชนไม่มีความหมายว่าประชาชนจะเลือกตั้งมาจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ประชาชนจะเลือกตั้งมายังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่ลงมติ หรือเขาไม่โหวตให้ก็ไม่สามารถที่จะเลือกนายกได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ